ตอนนี้นะคะอยู่ที่หน้าวัดลามะนะคะ เมืองซีอาน ถ้าอยากมาเที่ยวเราอาจจะพึ่งจักรยานของสาธารณะได้ ที่เมืองจีนเนี่ยสถานที่แต่ละที่นี่ใหญ่มากนะคะ แล้วเราก็ต้องเดินทางไกล บางครั้งเนี่ยเขาก็เลยมีการบริการจักรยานให้เช่า จะมีถ้าเห็นทั่วๆไปจะมีสีฟ้ากับสีเหลือง ถ้าเราสังเกตตรงล้อนะคะ ก็จะเป็นคนละแอปกัน วิธีง่ายๆก็คือเราสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ แล้วเราก็ไปตัดในบัตรเครดิตของเรา ก็ขี่ไปตามเมืองต่างๆ หรือว่าไปทำสถานที่ต่างๆ จอดนะคะ แล้วมันก็จะตัดเงินไป ที่สังเกตอย่างหนึ่งนะคะ แต่ละคันที่เขาจอดไว้เนี่ยไม่ต้องล็อกเลย ไม่มีการล็อกล้อใดๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกแอปหนึ่งคนละบริษัทกันนะคะเนี่ย โอ้สะดวกสบายมากค่ะ เพราะว่าพื้นที่เขาใหญ่สถานที่แต่ละที่ก็ไกลๆกัน และอากาศก็เย็น เขาก็จะมีเลนนะคะ จักรยานไว้ให้เลยนี่ค่ะ